เอาไปไหม เออเออตกลงน้ำแท้ๆตกลงน้ำแท้ๆ เออ กับสบายดีเจ้าค่ะ สวัสดี สวัสดีพี่น้องปอปะวัสุกุลสุคนเจ้าค่ะทั้งไกลและไกลบ่ว่าจุดใดในโลกนี้ขอกราบสบายดีเจ้าค่ะพบพ่อกับอัมรากากีเจ้าค่ะราชินีแห่งท้องทุ่งนะเจ้าค่ะสวยรวยมากมีบ้านมีรถมีคอนโดบีบีตุ๊กตาปลาย ไปขึ้นยังหัน มาเผาก้าเพียงมาเผาก้า ยายบุญก็จักไปใช้บุ สงสัยไปหาก้นจิหล่อ เดี๋ยวจะชวนเด็กๆไป ไปไสดี
สบายดี
ขึ้นไปยังหาลงมา
สบายดีป้าลุง
โอ้ย
เอามันจังเย็นเฮ้ย
ขึ้นไปที่ต้นไม้แล้วเย็นสันบ่
เออแม่นเลย
ไปไปเบิ่งอัน ไอ้เคยไถนาอยู่ทุ่งผู้ปะ ไปเยอะ
เขาลงไปขึ้นมาเลย
ไปเลย มาเลย
ไปกับไอชวน
เขาถ่ายอยู่บ่ภายในไถนาอยู่
ไอโก้ไอร้อยกะ ไอออยกะเบิด สามคน
ใส่ปลารวยไปใส่ซะ
ก็เลยกี่หัน
ปลาบุญด้วยซะ
บุจัก แต่ที่เราเห็นเราคุยจีหรอก
ไผสิเผาก้าซะ เผาก้าเด้อซะป้าสิไปเบิ่งเขาไถนาอยู่ผู้
เออ
อีกทงหนึ่งพี่น้องทงอยู่พูน
ว่าจะมาเล่นดิ
ค่อนข้างทางป่าพุ่นแล้วพี่น้อง ไปก็ต้องได้ขี่รถเลยพี่น้องมันพ่อมันขา มันไกลเติบเด้อพี่น้อง ค่อนข้างไกลอยู่เด้ ข้ามป่านี่ไปแล้วก็แม่น ป่าแห่งนี้เคยมาหาเห็ดพี่น้องป่าเห็ดนั่นแหละ ตามไปเบิ่งพี่น้องเจ้าค่ะว่าเพิ่นนั่นไถได้จักไร่แล้วว่าเพราะว่าเพิ่นออกมาวางสายๆนี่จักหน่อยเนาะเจ้าค่ะเนาะ ใกล้ถึงแล้วเจ้าค่ะ แถวนี้ก็ เทียงสองสามหลังผู้เดียวพี่น้อง ไถได้จักไร่เดี๋ยวบุ เดี๋ยวไปคือเห็นนั่งตดโปดอยู่ ฝนตกเมื่อคืนนี่ค่อนข้างจะแห้งอยู่เด้พี่น้อง แน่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  ทำตาหวานช้ำโอ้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  ถึงแล้วเจ้าค่ะถึงแล้วนะ หาหมองจอดรถก่อน ยายรวยเจ้าค่ะ ในใช้บาไล่มากกับนางอ่ะนะ
โอ้ยอยู่พูสบายดีพี่น้อง
ไปหากนจิหล่อบ่
เขาเมื่อแล้วเขาเมื่อยเขาอยู่ฮอด หมองพายกลพายน่ะเขาเมื่อแล้วเขา
แต่ถือข้าวมากินอยู่นี่
บ่ได้ถือ
เดี๋ยวไปเบิ่งอันลานไถนาก่อนเจ้าค่ะ พี่น้องปีที่แล้วนางมา นางมาอันนี้มันมาป้านคันมันพี่น้องมาเสริมนะเมื่อก่อนนะคันมันนะ คันมันแป๊ะแปะ นางมาลงทุนหม่องนี่หลายบาทเด้อพี่น้องปีที่แล้วนี่ปีนี้นางว่าสิบ่ได้เฮ็ด เพราะว่าปุ๋ยก็แพงน้ำมันก็แพงเจ้าค่ะ จะคิดจังไดวะจังจุเพิ่นจังมาเฮ็ด ก็หลายเติบอยู่เด้อพี่น้องสองแถวพู้นเจ้าค่ะ ปีที่แล้วก็ได้เข้าอยู่ประมาณอัน ยี่สิบกว่าสอบพี่น้องยี่สิบกว่าสอบนึงข้าวบ่ค่อยงามข้าวมันเป็นนาโนน นาโนนนาดินทรายแน่ พูนหลาน หลานนางไถเจ้าค่ะบ่าวโก อ้าวโซ่โซ่โซ่ มันเป็นค่อนข้างจะดินดินดินทรายพี่น้องดินทรายแล้วก็ ผสมดินดากแน่นะพี่น้อง เขาก็เลยบ่ค่อยงามปีที่แล้วนางเอาแกบมาใส่พี่น้องเอาแกบมาใส่บ้ากหลายๆรถหนึ่งเจ้าค่ะ สองเถาเจ้าค่ะ สองเถาหานั่งบังเล่า ไถได้หลายให้อยู่เด้มาของสวยนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกให้ น่าจะบ่แล้วพี่น้องน่าจะบ่แล้วเหลือเลยอีกแถวฝั่งนี้เจ้าค่ะ ตอนเย็นน่าจะแล้ว เจ้าเจ้าเจ้าใส่เกียร์สามรถโกะ มันจังแล้วไว้ ไถมันเลิกๆเด็ดติเว้ยคุมลง นางอำมาลากากีใส่อย่างเดียวปะสิว่าเดี๋ยวนางก็สิไถให้เบิ่งพี่น้อง นางไถเป็นอยู่เด้อ อันยาวเสียค่าแห้งอยู่ดอก สิจ้างอยู่ดอกบ่ให้ไถซื้อดอก บ่าวอ้อยไถได้จักให้แล้วเจ้าค่ะ
ไปเลย
สี่ไฮ
ไทยไทย
เปลี่ยนกันใช้คนละให้
กันไทยคนละไฮ
ไทย ไทยได้สี่ให้เจ้าค่ะ
สบายดีจ้ะพี่น้อง
ได้ซื้อข้าวมากินเยอะ
เปลี่ยนกันไทยกับน้องคนละไฮฮะ
มาชิมากินเที่ยงกินพี่บ่
มื้อแลงจะมาใหม่
เออมัน
มื้อแลงสิบ่แล้วบ่เหลืออีกแถวหนึ่ง
ไม่เท่าเอามาแล้วมาจอบลาดเคยว่าชิไว้บ่พี่น้อง
คันนั้นคันนั้น คันหวาน
แม่เฒ่ามานั่งเฝ้าบ่
ไม่เท่าก็มาเฝ้ากู
ไม่เท่ากับมันนะ มันอะโมเมนต์มันนางเผาร้านเคยมานางเบิ่งลูกชายลูกชาย
ปีแล้วนี่นะฉันลงทุนบักหลายบาทนะคะเนี่ย
เพิ่นมาแถมคันแบบ
บ่
แถมคันเมื่อก่อนจะคันมันแป๊แปะแล้วก็ใส่ขี้แก่พร้อม
เขาใส่ขี้แก่พี่งามนะ
ปีนี้ว่าสิบ่เฮ็ด ผัดว่ามาเฮ็ด มันบ่ค่อยอยู่น้ำมันบ่ค่อยอยู่น้ำ
มันสิงามอยู่บ่มาลา
งามอยู่
ปีแล้วมันก็ได้เศร้ากว่าสอบ
มันบกงามสิแล้วนี่นะ
ปีนี้มันก็น่าสิงามแน่อยู่คันพ้นดีก็สิบ่ได้บ่จักโตนหนึ่ง
เนาะ
ก็คือว่าเนาะพี่น้องเฮ็ดนาก็ ข้าวมันก็บ่แพงราคาข้าวบ่แพงค่าน้ำมันปุ๋ย
โอ้น้ำมันบ่แพง
ผัดโพดผัดโพ หมักโม่หมักแตงหมักถั่วหมักข้าว เสร็จไปแล้วให้หนึ่งเจ้าค่ะกล่องคือลายค่ะ สิไหวบ่นะบ่ได้มีซ้ำนี่ได้เหลืออีกฝั่งหนึ่งทั้งพุ่น <laughs> นะบ่แม่นน้อยๆนะจ๊ะ <laughs> เอาสู้ <laughs> มื้ออื่นเพิ่นก็น่าจะไปดำนาเนาะพี่น้องนาเพิ่นอยู่ทางพุ่นน่ะอาจจะดำมื้ออื่น บ่แน่นางก็อาจสิได้ไปซอยเจ้าค่ะ ตั๊กแตนยงโยโอย ปลูกโบพัดดอกจำปา หนุ่มๆกระชุ่มกระชวยโอ้ยหนุ่มๆกระชุ่มกระชวยใส่เกงขาไกวให้ให้หา ร้องเพลงให้กำลังใจหลานเขยเจ้าค่ะ <laughs> คือสิบ่ได้ยินดอกเสียงรถไถ โอ้ยฮ้อนแดดเด้ <laughs> มัน มันนั่งตากแดด จักเต็มบาทคือบ่เต็มบาทรักร่างก็ได้ฮะ ลดลมแล้วไปเอาขึ้นไหมโกะ ถอยหลัง มันดินลมดินเหนียวนะพี่น้อง บาดสิลมก็ลมบ่ได้ยาก
ลองไปดูกัน
มันเหนียวมันลม
แล้วยังลม แห้งๆนะคุณ
เออ
อ่า
พี่เพียงหัวเข่า เว้นเด้อมาวันนี้เว้นเด้อบ่ต้องไถมัน ปัดลมหมองลมก็ลมโพดลมโพลมหมักโม่ลมหมักแตง
บนแข็งก็แข็งใช้กับลง
มองแข็งก็คุ้มตีน ขึ้นสามคนก็บ่ลง เป็นได้เมื่อยบ่คะ
โอ้
สู้บ่
สู้สู้
สู้หรือสิถอย
สู้ต่อ
บ่ได้มีซ้ำนี่นะเหลือไอ้ฟังนะเคยไปเบิ่งยัง
ไปเบิ่งย่างเพิ่นอธิบายไปเบิ่ง
ยังบ่เห็นเด้
ยังบ่ได้ไปเบิ่งแม่นบ่
ก็ยังบ่เห็น
ฟังพูนแห้ง กว่านี่มีแต่หายใหญ่ๆนะเจ้าค่ะ
บ้า <laughs> ไปตลอด
บ่มันเป็นลมบ่นะมันจังเมื่อยนะ
หาม มีไทยให้ใด
ไล่ให้นี่คือไปเลยนะ
มันมักล่มแท้แก่เด้
มันมันมันดินดากผสมดินทรายแล้วมันตกลม
พี่มาไทยให้พี่ เปลี่ยนกันคนละให้เจ้าค่ะ เดี๋ยวนางสิไทยให้นี่นะคะ เพราะว่าให้นี่บ่มีต่อ ไทยให้นี่ก่อน ปฏิรัดเครื่องรัดกลางในใด เออ มาหามสิไทย สิไทยอันซอยร้านกับร้านเคยก่อนเจ้าค่ะ สู้เว้ย มันมักหินพี่น้อง มันคือซ่าแท้ หามเอาไว้ไว้นี่นะ มันบ่ลง มันเริ่มพลาดแล้ว มันบ่ลงมากิน ห่วยหมอนี่เบิ่งยังคนเบิ่งรถ
สู้ๆแม่เฒ่าสู้
ดูเว้ย
ๆสู้ๆแม่เฒ่า สู้ๆ
ขึ้นไปยังข้างหน้านะ
น้ำเกียร์สองใส่ดีบ่ ฮะ
มันบ่ไปใส่เกียร์สองนี่ เร่งเร่งเร่งคันเร่ง
เรื่องนี้
แม่น เด้
เฮ้ย สู้สู้ซ่าซ่าบาลาก้าบาลาเก้สู้สู้ซี่ซี่กระเทยสู้ตาย
เร่ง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 
สู้ๆไม่เท้าสู้ๆไม่เท้าสู้ๆ
โอ้ย มีอะไรที่นางเฮ็ดบ่ได้ มาเบิ่งพี่น้องว่าน้ำสิแล้วให้หรือบ่แล้วให้ จะต้องกันโป๊ะ สุดท้ายก็สิแล้วแหละพี่น้อง แล้วแบบทุลักทุลันเจ้าค่ะ
สิแล้วให้แล้วพี่น้องจ้า สู้ๆนางเก่งเด้อ ถ้าก็แล้วให้แล้วเมื่อกินข้าวอยู่เทียง เอ้าเอ้าสู้สู้ แดดจ้า อ้าวฝนสิตก ลีนลากเลย <laughs> ร้านเคยเอ้ย
มันแดดพี่น้องมันแดด
ร้านเคยเอ้ยเอาน้ำมาเสิร์ฟไปเท่านะ <laughs> มันแดดพี่น้อง ยังอีกหนึ่งสองสามสี่ยังสี่ให้พี่น้อง สี่ให้หาให้มาแรงกันแล้ว พูดพี่น้องจะ หลานเขยกะ กับน้องชายนั่งเป็นกำลังใจว่าซั่น สบายบ่ มีแม่ถามมาเปลี่ยนสุดยอดว่าซั่น
พอนะแบบนี้
พี่น้องเจอ มันแดด เย้สุดท้ายก็แล้วให้แล้ว จอดไว้โฮมเด้อ มากินข้าว
เหลือหน่อยนึงคุณพวก
เอานางยังบ่ยอม
ให้ให้เบิดเจ้าค่ะ
นางเอาให้เบิดเสียงพี่น้องพู
เหลือแก่หน่อยนึง ตามมาเอาเพาะ
เอาไปจอดไว้โฮมครับ มาแรงมาถ่ายใหม่ มันแดดฮ้อนอ้าวอะไรพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เอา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  นางอำมาลากาขี่ นางบ่ยอมติคะ เที่ยงแล้วเด้อ เอา ป้าพี่น้องมาสัมภาษณ์นางเป็นจังไดนี่เหรอ
เมื่อยเจ้าค่ะ ถ้ารู้สึกว่าเป็นผู้ชายแบบนี้สิไทยให้ไทยนา นางสิเป็นกระเทยคือเก่าเจ้าค่ะ เป็นกระเทยยังบ่แล้วแต่ไทยให้ไทยนาคือเก่า ได้เฮ็ดเวียกหนักคือเก่าเจ้าค่ะ พี่น้องเจ้าค่ะมาที่นี่ก็สิลาพาจากกันนะเจ้าค่ะเวลามันก็ไล่เลยเจ้าค่ะขอพักไปกินน้ำก่อนเจ้าค่ะโดยสบายดี
แม่น โดยสบายดีจ้ะพี่น้องจ้า นางเมื่อยจะลิ้นลาก